สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์โตไปพร้อมแอล รายการพิเศษโตไปพร้อมเลิฟ คลิปในวันนี้เป็นเนื้อหาแรกของรายการโตไปพร้อมเลิฟนะคะ เนื้อหาของคลิปนี้น่าจะเป็นเนื้อหาที่น้องๆวัยรุ่นและผู้ใหญ่วัยทำงานหลายๆท่านที่มีความสัมพันธ์ มีความรัก หรือกำลังมองหาความรักและความสัมพันธ์ใหม่ๆอยู่ น่าจะให้ความสนใจค่ะ หัวข้อแรกของรายการโตไปพร้อมเลิฟ คือรักยังไงไม่ให้เป็นพิษ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสำคัญ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า แล้วความรักที่เป็นพิษมันเป็นอย่างไร และเนื่องจากแอลให้ความสำคัญกับการรักตัวเองก่อน ดังนั้นเราจะมาพูดถึงฝั่งของตัวเราเองค่ะ เคยไหมคะ ที่เรารักใครสักคนมาก ในความรู้สึกของเราคือ เรารักเขามาก เราอยากให้เขาอยู่กับเรา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีความสุขที่จะอยู่กับเราแล้วก็ตาม แล้วเคยไหมคะที่เรารักใครสักคนมากจนไม่ว่าเขาจะทำให้เราทุกข์ใจแค่ไหน เสียใจมากและผิดหวังมากแค่ไหน เราก็ไม่กล้าที่จะยุติความสัมพันธ์นั้น กรณีนี้แอลขอพูดตรงๆเลยค่ะว่ามันคือความเป็นพิษอย่างหนึ่งที่เราส่งออกไปให้คนอื่นในรูปแบบของความรัก และมันก็เป็นการปล่อยให้ความเป็นพิษจากการกระทำของคนที่เรารัก ซึมเข้ามาทำร้ายทำลายจิตใจของเรา แบบนี้เกิดจากการรักไม่เป็น แล้วรักเป็นคืออะไร ความรักที่เกิดจากการรักเป็น มันเป็นอย่างไรกันล่ะ ถ้าเรารักใครแล้วเราไม่มีความสุขกับการที่เขาจะไม่อยู่ข้างเราอีกต่อไป อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้าเรารักใครแล้วเราเป็นทุกข์มากๆ แต่ไม่สามารถที่จะปล่อยเขาไปได้ เราไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราก็สามารถอยู่ตัวคนเดียวตามลำพังได้เนี่ย แบบนี้ถือว่าเริ่มเกิดความรู้สึกที่เป็นพิษต่อตัวเราเองแล้วค่ะ พิษในที่นี้คือความยึดติดและความไม่รักตัวเอง ถ้าเรารักเป็น เราจะเข้าใจความรักที่ดีว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง และความสัมพันธ์ที่ดีประกอบด้วยอะไรบ้าง รูปแบบความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่นี้ มันทำร้ายเรา หรือมันทำให้เรามีความสุข เมื่อไรก็ตามที่เราคบกับใครสักคนแล้วเราเกิดความรู้สึกยึดติด เกิดความรู้สึกที่ว่าฉันไม่มีทางขาดเธอไปได้ ฉันไม่มีวันปล่อยเธอไป แบบนี้ไม่เรียกว่ารักเป็นนะคะ เพราะเรากำลังทำร้ายคนที่เราบอกว่าเรารักเขา แล้วเราก็กำลังทำร้ายตัวเองทางอ้อม เช่นเดียวกันกับการที่เราคบกับใครสักคนหรืออยู่ในความสัมพันธ์กับใครสักคน แล้วเขาทำร้ายจิตใจเรามาก เขาทำร้ายร่างกายเราในบางทีด้วย แบบนี้ต้องรีบถอยเลยค่ะ ต่อให้ใช้คำว่ารักมาเป็นข้ออ้างในการที่เราจะอยู่ด้วยกันต่อไป ก็ควรใช้สติพิจารณาแล้วนะคะว่า การกระทำแบบนี้เขารักเราจริงหรือเปล่า เนื้อหาที่แอลจะพูดต่อไปนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ ความไม่รักตัวเองนำมาซึ่งความเป็นพิษต่อตัวเราเอง และความเห็นแก่ตัวเองโดยไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น หรืออนาคตของคนอื่น ก็เป็นการหยิบยื่นยาพิษให้แก่คนที่เราคบ หรือคนที่เราบอกว่าเรารัก ดังนั้น รักยังไงไม่ให้เป็นพิษ ความจริงแล้วคือการเริ่มต้นที่การที่เรารักตัวเองก่อน ดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจให้ดีก่อน ให้มากพอก่อน ให้รู้คุณค่าของตัวเราเองดีก่อน เพราะเมื่อไรที่เรารู้คุณค่าของตัวเราเองแล้ว เราจะไม่ทนที่จะให้คนอื่นมาทำร้ายเรา ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ เราจะไม่ทนกับความไม่ซื่อสัตย์ เราจะไม่ทนกับคำโกหกหลอกลวง และเมื่อเรารักตัวเองเรียบร้อยแล้ว จิตใจของเราจะละเอียดขึ้น แล้วเราจะตระหนักด้วยความเข้าใจว่าคนอื่นก็มีหัวใจ คนอื่นก็มีความรู้สึก คนที่รักตัวเองแล้วมักจะไม่ทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น โดยเฉพาะคนที่เรารักนะคะ ขณะเดียวกัน เราก็จะไม่ปล่อยให้ใครในความสัมพันธ์มาเอาเปรียบความรู้สึกของเรา หรือมาทำร้ายย่ำยีจิตใจของเรา ฟังมาถึงตรงนี้ บางท่านอาจมีคำถามว่า แปลว่าถ้าเรายังไม่รักตัวเองมากพอ เราก็ยังไม่ควรไปรักคนอื่นอย่างนั้นเหรอคะ ถ้าดูกันตามความจริงนะคะ ก็บอกได้เลยว่า ถ้าเรายังรักตัวเองไม่มากพอ แต่เราอยากรักคนอื่น ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรารักได้ เพียงแต่ว่าเราต้องเตรียมตัว เตรียมใจ ว่าวันหนึ่งที่เรารู้สึกเสียใจหรือเจ็บปวดใจขึ้นมาเนี่ย เราจะประคับประคองความรู้สึกและเยียวยาจิตใจตัวเองได้ไหม เราแข็งแกร่งและแข็งแรงพอที่จะพาตัวเองออกจากความเจ็บปวดนั้นไหม ต่อมาคือเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีและไม่เป็นพิษต่อความรู้สึกของทั้งสองฝ่าย ถ้าถามว่าความสัมพันธ์ที่ดีเป็นอย่างไรคะ ขอตอบว่ามีองค์ประกอบเยอะมากค่ะ แต่ใจความสำคัญจริงๆของความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย แอลมองว่าคือความสัมพันธ์ที่มีการให้และการรับที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นการให้และการรับสิ่งของหรือวัตถุ การให้และการรับทางความรู้สึก การให้และรับความจริงใจ ความซื่อสัตย์ที่เท่ากัน การมองเห็นอนาคตร่วมกัน และการลงมือทำหน้าที่ในส่วนของตัวเอง เพื่อที่จะได้มีอนาคตร่วมกัน ลองคิดดูนะคะว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความจริงใจ ความจริงจัง ความซื่อสัตย์ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ให้ในระดับที่มากพอจนเรียกว่าใกล้เคียงกัน คนที่เป็นฝ่ายให้ก็จะเป็นเดอะแบกในความสัมพันธ์ แค่คำว่าแบก แค่ฟังก็เหนื่อยแล้วจริงไหมคะ ส่วนวลีที่ว่า ศีลเสมอกัน จริงๆแล้วแอลมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณธรรมและศีลธรรม แต่ยังหมายถึงความตั้งใจที่มีต่อกัน ว่าจะไปในทางเดียวกัน ว่าจะสร้างอนาคตร่วมกัน และการที่เราจะทำอะไรร่วมกันได้ในอนาคต แน่นอนค่ะว่าจะต้องมีศีลธรรมต่อกัน มีคุณธรรมต่อกัน ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีจิตสำนึกที่น้อยกว่าอีกฝ่าย การจะไปต่อด้วยกันได้นั้นก็ยากค่ะ และเมื่อมาถึงจุดที่เราพบว่าความสัมพันธ์ของเราไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจอีกต่อไป เมื่อนั้นแล้วเราก็ต้องถามตัวเองแล้วค่ะว่า เราจะปล่อยให้ความรักและความสัมพันธ์นี้เป็นพิษต่อตัวเรา เป็นพิษต่อคนที่เราคบ หรือเราจะหันกลับมาเลือกตัวเอง รักตัวเอง เยียวยาตัวเองก่อนที่เราจะเลือกคนอื่น ความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขแล้ว ไม่ได้ทำให้เราสบายใจแล้ว เมื่อนั้นแอลคิดว่าเราควรหันกลับมารักตัวเอง และคิดว่าสิ่งใดที่เราได้ทำผิดพลาดไป สิ่งใดที่เราควรได้รับ สิ่งใดที่เราควรมอบให้ตัวเราเองต่อจากนี้ การกระทำใดที่เราสมควรได้รับและไม่สมควรได้รับจากคนที่เราคบด้วย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อหาว่าฝ่ายไหนผิดหรือฝ่ายไหนถูก แต่เพื่อเรียนรู้ว่าเพราะอะไรความสัมพันธ์นี้จึงมาสู่จุดนี้ได้ และเพื่อที่เราจะไม่ทำแบบเดิมในความสัมพันธ์ครั้งถัดไป อาจสรุปได้ค่ะว่า รักยังไงไม่ให้เป็นพิษ คือการรักคนอื่นบนพื้นฐานของการรักตัวเอง รักคนอื่นบนพื้นฐานของการให้เกียรติและการเคารพตัวเอง รู้จักคุณค่าของตัวเราเอง เช่นเดียวกันกับที่เราให้เกียรติและรู้คุณค่าของคนที่เรารัก ขณะเดียวกันเราก็ไม่ไปก้าวก่าย ไม่ไปทำร้ายความรู้สึกของเขา และเมื่อใดก็ตามที่เราเจ็บปวดใจ เราก็พร้อมที่จะออกมาแล้วรักตัวเองให้มากๆ การรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวค่ะ อย่าให้ความรักทำร้ายเรา รายการพิเศษโตไปพร้อมเลิฟในวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังเนื้อหานี้นะคะ แอลยินดีเป็นอย่างยิ่ง ถ้าคลิปวันนี้ได้ดึงสติหรือเตือนสติใครสักคน ให้หันกลับมารักตัวเองและรู้คุณค่าของตัวเอง วันนี้ แอล และโตไปพร้อมแอล ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ